สวัสดีครับ <coughs> เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปพระหลวงปู่โต๊ะครับ <coughs> พิมพ์กนกข้างครับ เนื้อเกสรนะครับ ไม่มีตะกรุดนะครับ รุ่นนี้ครับองค์นี้ครับ ไม่มีตะกรุดและมีตะกรุดสองดอกด้วยนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยครับ นี่ครับ เรามาเริ่มต้นครับ พุทธลักษณะท่านต้องจำให้แม่นนะครับ นิ้วไม้นิ้วมือนี่ครับ ความคมชัดลึก ขององค์พระนี่ครับ <coughs> ท่านต้องดูและพิจารณานะครับ อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ พระนี่มันมีหลากหลายฝีมือนะครับ ครับ มันไม่เหมือนทีเดียวครับ มันพรางตาได้สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นของจริงครับ ชมและพิจารณาด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่ครับ นี่ครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆองค์เลยครับ นี่ครับ พุทธลักษณะท่านต้องจำให้แม่นครับ <coughs> ริ้วรอยต่างๆ ความคมชัดนะครับ ครับ ขอบข้างต่างๆต้องท่านต้องดูนะครับ ทิวขอบข้างนะครับ ท่านต้องดูนะพิจารณานะครับว่าเป็นพระถอดพิมพ์หรือไม่ ถ้าพระถอดพิมพ์เขาจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่เหมือนทีเดียวครับ มันตื้นกว่าครับ ชมครับ พิจารณาเลยครับ นิ้วไม้นิ้วเท้านี่ครับ มีเส้นเกศาด้วยนะครับ พระของท่านนี่จะมีเกศาผสมส่วนมากครับ แต่บางองค์ก็เห็นบางองค์ก็ไม่เห็นครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ <coughs> ดูไปด้วยกันครับ ชมไปด้วยกันครับ พิจารณาด้วยกันครับ อย่างมีสตินะครับ ครับ พระนี่มันมีหลากหลายฝีมือนะครับ ท่านต้องพิจารณาความคมชัดลึกต่างๆครับ นิ้วไม้นิ้วมือนิ้วมือครับ ต่างๆท่านคมชัดลึกครับ มันทำได้ใกล้เคียงครับ แต่มันไม่เหมือนทีเดียวครับ ความคมลึกมันไม่ได้ครับ <coughs> องค์พระก็จะย่อตัวลงเล็กน้อยครับ องค์พระจะย่อครับ เพราะพระถอดพิมพ์มันจะต้องเล็กกว่าครับ มันไม่เท่าองค์จริงนะครับ ถ้าวางลงไปเทียบท่านจึงจะรู้ครับ ถ้าดูตาเปล่ากันคนละครั้งก็อาจจะผิดพลาดนะครับ อาจจะผิดพลาดนะครับ <coughs> ฟังไปด้วยกันครับ พิจารณาด้วยกันครับ ครับช่วยกันครับ ครับดูกันครับ <coughs> อยากได้ของแท้ <coughs> ต้องพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ครับ ถี่ถ้วนครับ ใช้สติและปัญญาของท่านครับ ดูชมครับ ชมไปอย่างพร้อมๆกับผมนี่ครับทำเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ศึกษาไปด้วยกันครับ <coughs> ผมไม่ให้ทุกท่านเชื่อผมทีเดียวนะครับ ท่านต้องเชื่อในสติและปัญญาในการพิจารณาของท่านด้วยนะครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ อยากชมองค์จริงเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับชั้น2ครับร้านบารมีอาจารย์โรครับ ขึ้นไปบันไดเลื่อนแล้วเดินไปครับ เล็กน้อยครับ ไม่ไกลครับ ครับ ประมาณ 3-4 ห้องก็เจอแล้วครับ 2-3 ห้องก็เจอแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ปัจจุบันผมเปิดอยู่ที่นั่นครับ ใครอยากชมองค์จริงขอเชิญนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับ ดูจนก่อนครับ พระของหลวงปู่โต๊ะนี่เขาจะมีเนื้อส่วนผสมเนื้อเก่าเลยครับ เขาจะด่างๆกะๆอยู่ข้างในนะครับ มีเนื้อเส้นรถพับ บางคุณพรม และพระปี63ของท่านที่แตกหักชำรุดนะครับ ท่านก็มาบดและตำใส่ครับ ครับ ดูและชมนะครับ ชมด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ดูครับ ความคมชัดลึกต่างๆนะครับ ครับ ผมถ่ายใกล้ๆกล้องให้ท่านดูนะครับ ให้ท่านได้พิจารณาครับ คนที่เขาเป็นจริงๆก็มีครับ แต่เขาจะแอบแฝงหรือพูดความจริงหรือไม่เราไม่สามารถจะไปบอกเขาได้นะครับ ท่านต้องดูและชมครับ และพิจารณาอย่างเข้าใจด้วยตัวท่านเองครับ ครับ นี่ครับ มีเส้นเกษาด้วยนะครับ นี่ครับ เส้นเกษาครับ ดูครับ ชมครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาด้วยครับ ให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ เพราะปัจจุบันตั้งแต่ปี 3536 มาเนี่ย มันมีซิลิโคนเข้ามาครับยางซิลิโคนที่ก๊อปได้ครับ ถอดพิมพ์ครับ สมัยก่อนนี้มันไม่มีครับ หลังจากปี 3536 ไปนั้นมันไม่มีครับ มันแกะยังไงก็ไม่เหมือนครับ ครับ ไม่มีครับ ยกเว้นแต่คนแกะคนเดิมก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ ทุกองค์ครับ ก็แตกต่างกันไปเล็กน้อยครับ คนเดียวกันนะครับ ถ้าแกะแบบโบราณมันไม่มีใกล้เลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ แต่ปัจจุบันนี้อันตรายนะครับ ชมครับ ชมไปด้วยกันนะพิจารณาไปด้วยกันครับ องค์นี้เนื้อเกสรแช่น้ำมนต์ไม่มีตะกรุดนะครับ ครับ องค์นี้ไม่มีตะกรุดครับ ดูครับ ไม่มีตะกรุดครับ มีตะกรุด2ดอกก็มีครับ แช่น้ำมนต์ครับ มีทั้งใบลาน2ดอกก็มีครับ ชมครับ แต่ใบลานของตะกรุดเดี่ยวนี้จะไม่แช่นะครับ เขาไม่แช่นะครับ ตามที่ผมพบเจอมาเป็นหลายๆองค์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้แช่น้ำมนต์ครับ แต่ไม่มีตะกรุดครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับ ชมครับ ชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจครับ พิจารณาด้วยครับ ให้ละเอียดครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ครับ ชมครับ ผมทำคลิปนี้อย่างสุจริตใจครับ เอามาลงให้ท่านได้ชมได้ดูครับได้พิจารณาครับ อย่างสุจริตใจครับ ไม่แอบแฝงครับ ดู ชม พิจารณาใช้สติและปัญญาการพิจารณาครับ ครับ ท่านจึงจะได้พระแท้นะครับ แต่ไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาเข้าทางเลยครับ ดูนะครับ ชมนะครับชมอย่างเข้าใจและพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดไม่ใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาด้วยครับ ผมได้ไม่ได้ให้ใครมาเชื่อผม 100% ทุกคนนะครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสติและปัญญาของท่านเองด้วยครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ชมครับอยากชมจริงๆมาเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั้นตึกแดงชั้น2ครับสวนจิตจุตักครับ ครับชั้น2ครับชมได้ครับดูได้ครับ ศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับมาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ รอยพับมันก็ทำได้แหละครับทำได้ไม่เหมือนอย่างนี้แหละครับ นี่ครับท่านต้องดูนะครับรอยตะเข็บข้างต่างๆเนี่ยรอยพับนี่รอยปิ้นต่างๆเนี่ยมันจะใกล้กับ องค์พระ ของนั่นนะครับแต่ใกล้ขอบนะครับ นี่ครับ เป็นคล้ายๆเหมือนเม็ดกระบอกครับ ชมและดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับความคมชัดลึกต่างๆตัวหนังสือก็ต้องดูเลยครับถอดไปมันก็เพี้ยนอยู่ดีครับความคมชัดลึกมันก็เพี้ยนครับ ครับท่านต้องดูดีๆนะครับ ยันนี่สำคัญนะครับ ยันตรีนะครับ ปิดตากนกข้างยันตรีครับ วัดประดู่ฉิมพลีครับชมครับองค์นี้แช่น้ำมนต์นะครับ ไม่มีตะกรุดนะครับ ครับดูครับความฉ่ำครับความแห้งก็ต้องดูด้วยครับ ความแห้งเป็นหลักการพิจารณาพระแท้ไม่แท้ด้วยนะครับ มันทำใหม่ๆมันก็ทำมา20กว่าปีแล้วครับแต่พระนี้40กว่าปีครับ40กว่าปีครับสมัยก่อนไม่ได้แพงครับ มันจึงไม่ค่อยมีคนก๊อปครับพอตอนหลังมามันแพงครับหาไม่ได้ด้วยครับ ครับ หาไม่ได้ก็จึงทำเรียนเอามาก๊อปครับ มาก๊อปอย่างซิลิโคนเขามีออกมามันก็พร้อมที่จะทำครับแต่มันไม่เหมือนทีเดียวนะครับดูแลชมครับ ครับรอยพับนี่ก็เป็นข้อองค์ประกอบเท่านั้นครับแต่ตะเข็บข้างนี่ครับ ต้องขอบข้างดีครับ นี่มีความสำคัญนะ เขาจะนูนใกล้ๆขอบนะครับ ครับไม่ใช่เป็นแบนห่างๆนะครับ ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับของก๊อปมันแตกต่างครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับพิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันใช่หรือไม่ ผมไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีใครนะครับ ผมพูดในมุมผมครับให้ข้อควรสังเกตกับทุกท่านครับที่ชอบคลิปผมครับ ชอบคลิปผมติดตามนะครับ ครับ ติดตามครับ เราลงไปครับหนังภาพผมจะตรงหนังสือในเล่มพาสุรธรรมนะครับ หนังสือเล่ม ประกาศเกียรติคุณ108 ปีหลวงปู่โต๊ะครับ พระสมเด็จพระสังฆราชท่านเป็นผู้สั่งให้ลูกศิษย์จัดเรียบเรียงครับพิมพ์โดยลงจิต เลยลงพิมพ์จิตรดานะครับดูครับไปหาดูใน YouTube ผมนะผมลงไว้ครับ เปิดดูครับภาพผมจะตรงหนังสือเล่มนั้นครับ ครับทุกองค์ตรงกับหนังสือครับดูและชมอย่างเข้าใจครับอยากชมก็เข้าไปชมได้นะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ผมลงไปใน YouTube แล้วครับเล่มสีน้ำเงินทองแก่ๆนะครับ ครับท่านเปิดดูเลยครับคลิกดูเปิดดูว่าในนั้นมีข้อควรสังเกตอะไรบ้างภาพผมจะตรงกันในหนังสือนะครับ คาบน้ำมันต่างๆก็ตรงเป๊ะเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมด้านข้างครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขอบข้างครับ เขาแช่น้ำมนต์ครับ ครับ มันเนียนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ครับดูครับรอยขึ้นต่างๆก็มีครับ รอยพิมพ์ครับ ครับ ต้องดูครับ ครับดูและชมครับ พิจารณาครับ พิจารณาให้ละเอียดนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็ไม่เล่นตามกันนะครับ และพิจารณาไปด้วยกันครับ ครับ นี่ครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ ครับ นี่ครับ คือปิดตา กนกข้าง เนื้อเกสรแช่น้ำมนต์ไม่มีตะกรุดนะครับ รุ่นนี้มีทั้งสองดอกแช่ก็มีครับ ครับ สองดอกแช่น้ำมนต์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาครับ ความคมชัดลึกเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ